มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับ เรามาที่ราไวย์อีกแล้ว วันนี้ผมมีสาวสองคนมาจากกรุงเทพเป็นเพื่อนผมนะครับ ก็มาแดกกันเหมือนเดิม อันดับแรกก็นี่ วันนี้เขากินกุ้งมังกร วันนี้ผมกินมังกรเขียวนะ เทปที่แล้วกินมังกรเลนแล้วก็เจ็ดสีไปแล้ว วันนี้มังกรเขียว แล้วก็หอย อันดับแรกเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าลืมวาซาบิ มันก็จะกลายเป็นวาซาบนะ นี่ แม่ ชนเข้าไป อ่ะ แดก นี่นะครับ เลือดมันก็จะอยู่ในเนื้อของมันด้วยนะ
อันนี้มันเลือดมันเหรอพี่ที่มันแดงๆอ่ะ
เลือดมันครับเลือดมันจะออกสีชมพู
อ๋อชมพูใช่ใช่
ใช่ เลือดกุ้ง
เมื่อกี้หนูผสมตาม
สดมากอ่ะ
หวานมาก
หวานนะ
เนื้อหวานมาก
ดูหอยนะครับ หอยใหญ่อีกแล้ว ดูดิ ดูหน้าดิ โอ้โห หน้าหอยอ่ะ อันนี้เป็นหอย
หอยหวาน
หวานน้ำผึ้ง เขาเป็นพันธุ์ของเขา
แสดงว่าต้องหวานมากกว่าปกติเพราะหวานน้ำผึ้ง
หวานมากหวานน้ำผึ้ง มันต้องหวานกลมกล่อม นี่อย่างนี้เลย นี่ดูออกมานี่เรียกว่างวงช้าง นี่เลยครับ นี่ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้
เสียดายอะอยากกินให้หมด
อย่าเพิ่งตะกาครับ
อันนี้กินได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ อย่าตะกาครับ แดกเท่าที่มีพอครับ
แล้วคีบกินได้ไหมคะ
ใหญ่มาก อันนั้นแหละเขาบอกต้องกินตรงงวงช้างมัน
ต้องอันนี้ออกไหมคะ
นี่เลย
เออเหมือนงวงช้างจริง
นี่หอยชับจีน
อืม
ไง
สดมาก
สุดยอดไหม
สดมาก
เดี๋ยวเราจะมีปูอีกนะครับ มีปูเนื้อ กับปูม้า
ถึงว่าสั่งมาเยอะบอกว่ายังไงก็หมด
หมด ก็ผมมาทีไรเนี่ย สั่งอะไรมานี่แดกเรียบไม่เหลือ ถามคนดูได้ คนดูดูตามตลอด หัวเดี๋ยวเราเอาไปทำ ต้มยำดีกว่าน้ำซุปพี่ครับ พี่เอาหัวไปทำซุปหน่อยดิ
หัวข้างในเนี่ยเหรอ
มีเนื้อด้วยนะอ่ะจับ
เป็นคนชอบกินหัวกุ้งมาก
ไหนลองดูดให้ดูหน่อยสิ ดูดที่ดูดหัวหน่อยสิ
พอดีคำเลยอ่ะ อุ้ยมัน มันกุ้งอ่ะดูดิ
ใช่มันจะมีมันแล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างใน มาคนดูดูหน่อย หัวมัน หัวเจ็ดสีเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสีนี่หัวสีเขียว มาแล้วของเด็ด เดี๋ยวนี้ผมจะสอนแกะปูด้วยนะ มา นี่เลย เอาหัวไป ปูม้าไปถ่ายรูปก่อนอันดับแรก ตามประเพณี หอยหลอด
หอยหลอดผัดชา ขอบคุณนะคะ
เอาไว้ตีหัวพี่เจ
เป็นหัวพิธีกร
ผมชอบหอยนะ หอยที่เนี่ยผมมากี่ครั้งเนี่ยผมชอบกินมากเลยหอยน้ำผึ้งเนี่ย หอยนางรมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบแล้ว มันไม่ค่อยมีอารมณ์
หอยสด
หอยหลอดผัดชา หอยหลอดนี่มีตามป่าชายเลนนะ ทำไมผู้หญิงเขาชอบด่ากันอีหอยหลอดอ่ะเพราะอะไรมันชอบอยู่ในรูอ่ะ นี่ไง
มันน่าจะเป็นหอยอะไรที่ดู ไม่เหมือนหอยเลยว่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันไม่น่าเรียกหอยเนาะ
ไม่ใช่หอยหลอดอ่ะ
มันน่าจะเป็นแค่คำสร้อยมากกว่า เหมือนที่เห็ดสดอะไรเงี้ย
เห็ดสด ให้ปูนะ เวลาจะแกะใช่ไหม จะกินกล้ามมันเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ยช่วงเนี้ย ใช้ช้อน ตีมัน ให้มันเนี่ย ออกหัก ป๊อก นี่
ว้า ออกมาทางแข้ง
ง่ายไหม ใช่ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้เองปู แล้วก็จิ้มแดกเลย
เจ้าออกมาทางนั้น ลอง
นี่ต้องลอง
ดูมาทางกล้ามเดี๋ยวลอง
ใช้ที่หนีบเอา ใช้ที่หนีบหนีบตรงนั้นอ่ะหนีบส่วนที่พี่บอกอ่ะ ส่วนตรงเนี้ย ปลายกล้ามไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้
อันนี้
ตรงนี้ตรงนี้ จับให้มันทะมัดทะแมงหน่อยดิ
ไม่หนีไม่เป็นหมดเฮ้ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละตรงนี้ ลึกไปลึกไป นี่
ดูดิออกมาทั้งยวงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่เสกหักออกมาทั้งยวงเลยอ่ะ
เอากล้ามมันออกมาก่อน อ่ะลองทำดู นี่ต้องเอานี้ก่อนค่ะตรงนี้ถ้าเอาตรงนั้นไม่ได้เส้นมันไม่ได้ตรงนี้ ไม่ใช่อย่าไปหักอย่างนั้น นี่นะ
ทำไมกินยากอย่างนี้
นี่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 เอาอย่างนี้นะมือจับนี้เครื่อง บีบ เนี่ย แล้วก็หัก ปึ๊บ เห็นไหม มันใช้วิธีหลอกสาวได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะกินตัวนี้หักตรงนี้เลยครับ ปื้อ
โอ้ยชนะเลิศ
ง่ายไหมง่ายมาก
ออกมาทั้งยวงดูดีมาก
ตั้งแต่เกิดมาแกะปูไม่เป็นเลยใช่ไหม
กินเป็นอย่างเดียว
ต้องค่อยๆ ง่ายแล้วทีนี้คราวนี้แดกง่ายแล้วอันนี้อยากแดกปูบ่อยๆแล้วล่ะ ปกติผมก็ไม่ชอบกินปูนะเพราะผมแกะไม่เป็น
กินบ่อยนะคะก็เหลือเหลือเยอะเลยอ่ะ
แต่พอดี ชาวบ้านวันนั้นผมไปเกาะยาวมาเขาสอน นี่ง่ายๆมากเลย
เฮ้ยพี่เสกปูกี่ตัว
ปูเรามีทั้งสองแบบนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวนี้แสดงว่าไม่สด
ค่ะ
เอาปูไว้ใกล้ๆกันค่ะมันเหงา
เหงา
จะกินอะไรก่อนนะ
โอ้โห my god อุ้ยแต่ปูม้าหวาน
หวาน
หวานมาก
เราคิดถูกมากเลยอะที่แบบว่าแวะที่นี่ก่อน
หวาน อืมหวาน
เรื่องแดกต้องไว้ใจผม <laughs> ยอมปรุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็นนะครับ อะไรที่ไม่อร่อยผมไม่เอาเข้าปาก
ไม่ออกสักอันเลยอะ
วิธีแกะปูลำดับต่อไป กระดองออก จับตรงนี้ เอานี้ก่อน ร้อน แยกกระดองออกก่อนนะครับ โอ้ จริงๆมันตัวนี้มันเหมือนมันไม่สดนะ
เนาะมันยุ่ยออกมาเลยอะ
นี่หักแล้ว
ใช่ แล้วเราก็ค่อยๆบีบมันจริงๆมันต้องบีบช่วงนี้ก่อนนี่ปุ๊บเราก็ได้แล้ว
ใช่
หนึ่งกันเชียง
อืม
ดูค่ะ
ง่าย
อืม
ๆง่ายมาก
กินแกะปูไม่เป็นสักทีก็เพราะนี้แหละ
ไม่เป็นไรต้องหาแฟนที่แกะเป็นสิคะวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเลย
ต้องแกะเก่งพอๆกับแก้เก่ง
เฮ้ยไอ้แก้ได้แก้ทุกวันอยู่แล้ว ก็หักอีกนะครับปุ๊บได้อีกแล้ว
ขอบคุณมากค่ะโอ้ผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่าง
แน่นอนนะ เบิร์นก็เก่ง
ปลาหลอกนี่ปลาหลอกแดกกันนะ
ก็เขาชวนมาแดกอะค่ะแดกค่ะอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเนาะหวาน
เนี่ยมันคุ้มมากแบบไปเจอกันมันทะเลมันทำร้ายเราอืม
ไม่ค่อยปก
ดูดิ
เหมือนให้ดอกไม้ผู้หญิงนะครับ
ดูดิเนื้อแบบแบบดุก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 นุ่มดูนุ่มมากเลยอ่ะ
เป็นภูเลยครับเป็นภูเลย
ต้องกินสดๆนะ
อืม
ใช่ ปูมันต้องกินสดถ้ากินไม่สดมันก็ ไม่หวานเนื้อมันหายหมด
อร่อยเนอะ อร่อยเนอะ นี่ขนาดพี่เสกว่าไม่ค่อยสดเท่าไหร่แต่นี้ก็ยังอร่อยเลยอะ
มันหวานมากอ่ะแล้วเนื้อมันนุ่มอ่ะ
โอ้
เอาชุดว่ายน้ำมาคงไม่ได้ใส่แล้วแหละ
อันนี้หอยหลอดคุณ
กินได้ขนาดนี้
<laughs>
เราไปกินกันว่ะเอ้ย
นี่ตกลงมาทำงานหรือมาแดก
ค่ะแต่เราไม่ชอบแกะเปล่า
กินอาหารทะเลต้องใช้มือนะถ้าไม่ใช้มือนี่มันไม่ถึงใจหรือเปล่า
ๆหมูอาหารอะไรก็มือก่อน
อืม เอาวางนี่กันโอ้
ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยว
ไว้ข้างล่าง
นี่เฉพาะหัวนะเนี่ย
นี่หัวเดียวนะเนี่ย
เนี่ยครับหัวแหมพูดพร้อมกันเลยเหมือนเตรียมกันมา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หัวมังกรนะครับที่เมื่อกี้เราแดกเนื้อมันไปแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มวาซาบิอีกหน่อย
ก็กลิ่นเหมือนต้มโค้งเลยอะ
โอ้
ให้รสชาติมันจี๊ดขึ้นมาอีกเพิ่มเลเวล
เสกเนี่ยกินวาซาบิชัดมากเลยอะ
โอ้
เวลากินอาหาร ทะเลหนูชอบกินกับโค้ก
อร่อย
ได้รสชาติ
มันเข้ากันดี
มันเหมือนกับ มันเหมือนกับล้างปากอ่ะมันล้างปากแล้ว
มันเข้ากันดีนะ
อ่ะ ดูกล้ามนะฮะกล้ามแบบนี้เนี่ย ที่ตลาดมหาชัยขายโลละ600 บาทนะครับไซส์นี้เลย นะ
ที่นี่ 350
ที่นี่ โลละ400
450
450 400มันบางร้านเขาก็400เราลองดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ร้อนบางทีเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน ว่าเปลือกมันอยู่ตรงไหนกระดองมันอยู่ตรงไหนเราจะต้องแกะยังไงให้มันออกมาแบบนี้นะครับ
โอ้ยเป็นก้อนเลย
เชิญครับ
เป็นก้อนเลย professional เรื่องแกะปูมาก
Professional เรื่องแก้ผ้าผู้หญิงด้วยครับ
นะ น้องปงน้องปูเนี่ย
ก็ the way he explain นะต้องแกะตรงนั้นตรงนี้ก่อนเหมือนเวลาแก้ผ้าผู้หญิงต้องเริ่มตรงนั้นตรงนี้ก่อนจะต้องจูบตรงไหนแล้วลงตรงไหนเหมือนกันเลย
ปกติ ใช้ ใช่ ใช่ ปกตินี่ใช้ลิ้นนะครับ
นี
ใช้ลิ้นแล้วก็
แกะ
่
ใช้ริมฝีปากถอดกางเกงใน
ไม่ แกะใช้ลิ้นแกะยกทรงผู้หญิง
ยุ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ๊ย
แต่หนูไม่ใส่ยกทรงอะสิ
ไม่เป็นไร
ปูน้องรสชาติดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่เสกค่ะ
กุ้งนั่นแหละใช้เนี่ยดีสุด แต่เปลือกมันจะหนาหน่อย
มันจะคนหนา
เปลือกหนา
ก็ต้อง
เปลือกจะแข็งกว่าปูม้า
ค่อยๆ นี่
อืม
อ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไป เต็ม
ดูนะคะ
เนื้อกล้ามปูเนี่ยมันเป็นเนื้อที่มันเหมือนกับมันเหนียวมันแน่นกว่าเพราะว่ามันออก
แน่นเหรอ
ดูนะ
กำลังกายไง
เดี๋ยวจะชิมรสชาติให้ดูนะว่าแบบเป็นยังไงนะ
ถ้าผัวมึงไม่เห็นตอนหน้าตอนนี้คงจะแบบว่าแหมไม่เห็นทำหน้าอย่างนี้กูบ้างเลย
อร่อยอ่ะ เขาพูดอะไรพูดถึงผัวคะ
ลืมเอาโสดค่ะโสดโสดโสดค่ะโสดลืม
เพื่อนสนิทอะค่ะ บัดดี้ อร่อยมาก เนื้อนุ่มอ่ะ
กินอันนี้มาก
นี่ดูนี่
ค่ะแต่พอทำมามันจะออก
โอ้โห
อุ้ย
หนูขอกระดองหนูขอกระดอง มึงไม่แก่
อันนี้ก็จะกินนั่นก็จะกิน
มันแผลบเลย
มึงจะกินอันไหนก่อน
อืม
เนี่ยดูข้างในฮะมันดูมันฮะ
ดูดเลยพี่เสกจบดิจบจบ
ความถนัดของพี่เสกเขาค่ะดูดดูดเงี้ยค่ะ
เบิร์นฮะเรียก burn
อืม
กัน
เสกกระมอมท่าจูบท่าดูด
ดูท่าก่อนนะคะดูท่าของพี่เสกก่อน
ไม่ไหวคนดูเขาดูบ่อย
เรื่องนี้มันอะไรอ่ะ
มันเป็นเปลือกมันครับ
ข้างในเนี่ยนะ กินได้ปะ
เหมือนกันนะครับแกะออกมา ก็เป็นปูเลย
เฮ้ย
ดูท่าพิธีกรก่อนอุ้ย
ฟินเวอร์
อร่อยมาก
เชื่อว่าวันนี้ จะต้องมีคนไปกินอาหาร ทะเลใช่ไหม
เพิ่มมากขึ้น